สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูเจี๊ยบในรายวิชาประวัติศาสตร์ นะครับประวัติศาสตร์ป หก นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้พวกเราได้เรียนรู้นะครับ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายและสะดวกนะครับสำหรับการเรียนการสอนในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิป พร้อมๆกันกับครูเลยครับ
นี่คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่ประเทศไทย ต้มยำกุ้งเราอร่อย แต่ทำเองกินเองจ่ายเองได้เองก็ดี <laughs> อยากกินมา โอเคไหม อ่ะนั่นไง อยากกินด้วย เชิญ <laughs> ปะเชปะเช และทุกคนไม่ได้มามือเปล่า มีตำบักหุงเฝอโรตีบักกุเตและอีกเพียบ เกิดการซื้อขาย แลกเปลี่ยน กลายเป็นตลาดขนาดใหญ่ เงินสะพัดหมุนเวียน เศรษฐกิจเติบโต วันดีคืนดี เพื่อนบ้านเดือดร้อน ต่างช่วยเหลือดูแลกัน รวมสิบชาติเป็นหนึ่งประชาคม เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของชาวอาเซียนทุกคน ขอต้อนรับการประชุมสุดยอดอาเซียนกลับสู่บ้านเกิดณประเทศไทย
คุณพ่อ คุณพ่อคะ อาเซียนในโฆษณาคืออะไรหรือคะ
อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือ กลุ่มประเทศที่เกิดจากความร่วมมือของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม พัฒนาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค และร่วมมือช่วยเหลือกันในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการเกษตร อุตสาหกรรม การสื่อสาร ขนส่ง และการศึกษาจ้า
แล้วมี แล้วมีการรวมกลุ่มอาเซียนกันนานหรือยังคะคุณพ่อ
มีมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่แล้วจ้า โดยตอนแรกนั้นประเทศไทย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ได้ร่วมกลุ่มกันจัดตั้งสมาคมอาสาขึ้น เพื่อความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม แต่ก็ต้องยุติลงเมื่อประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียเกิดความขัดแย้งกัน จนกระทั่งพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ประเทศสมาชิกก่อตั้ง ห้า ประเทศได้แก่ ประเทศไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และสิงคโปร์ ได้ร่วมลงนามปฏิญญากรุงเทพที่กรุงเทพมหานคร ทำให้เกิดอาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้น ปัจจุบันอาเซียนก็มีประเทศสมาชิกครบ สิบ ประเทศประกอบด้วย ไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน เวียดนาม ลาว กัมพูชา และพม่า และกำลังจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งประเทศคือติมอร์เลสเต โดยอาเซียนได้รับประเทศติมอร์เลสเตเข้าเป็นผู้สังเกตการณ์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนที่จะรับเป็นสมาชิกต่อไป เอาเลยครับน้องๆ ก่อนที่จะไปฟังพ่อเล่าต่อนั้น เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะครับ ให้น้องๆเติมธงชาติลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
เก่งมากค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ทำกิจกรรมสนุกๆกันไปแล้วเราไปดูกันต่อเลยนะครับ เมื่อพิมพ์รู้ถึงประวัติการก่อตั้งและประเทศสมาชิกของอาเซียนแล้ว ต่อไปนี้พ่อจะเล่าถึงความร่วมมือของกลุ่มประเทศในอาเซียนให้ฟังบ้าง กลุ่มประเทศสมาชิกได้จัดตั้งโครงการความร่วมมือทางเศรษฐกิจกันอย่างจริงจัง เช่น การจัดตั้งเขตการค้าเสรีขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอาเซียน ในฐานะที่เป็นฐานการผลิตที่สำคัญ เพื่อป้อนสินค้าสู่ตลาดโลก โดยเปิดเสรีทางด้านการค้าและลดภาษีและอุปสรรค ข้อกีดขวางทางด้านการค้า เพื่อเอื้ออำนวยต่อการค้าเสรีและมีความพยายามที่จะรวบรวมกลุ่มประเทศให้เป็นหนึ่งเดียว โดยประเทศสมาชิกได้ก่อตั้งองค์การอาเซียนบวกสามเพื่อเป็นการร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนกับประเทศนอกกลุ่มสามประเทศคือจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ และองค์การอาเซียนบวกหกเป็นการร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนกับประเทศนอกกลุ่มหกประเทศคือจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ทางด้านการรักษาสันติภาพและความมั่นคง ประเทศสมาชิกได้ลงนามในสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อให้ภูมิภาคนี้เป็นเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ และห้ามทดลองอาวุธนิวเคลียร์ทุกประเภทในพื้นที่ ความร่วมมือครั้งล่าสุดได้เกิดขึ้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมา สมาชิกทั้งสิบประเทศได้ร่วมกันรับรองกฎบัตรอาเซียน ซึ่งเป็นกติการ่วมกันของประเทศในกลุ่มอาเซียน เช่น วัตถุประสงค์และหลักการสมาชิกภาพ องค์กรที่มีความสัมพันธ์กับอาเซียน การตัดสินใจการระงับข้อพิพาทอัตลักษณ์และสัญลักษณ์ และกฎบัตรนี้ยังครอบคลุมสาระสำคัญทางด้านเศรษฐกิจด้านความมั่นคงของมนุษย์ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านวัฒนธรรม และด้านความมั่นคงทางการเมือง ลูกรู้ไหมว่าการรับรองกฎบัตรอาเซียนในครั้งนั้น ทำให้อาเซียนจะกลายเป็นประชาคมอาเซียนในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แล้วประชาคมอาเซียนมีข้อดีอย่างไรหรอคะ
เพราะอาเซียนเป็นเพียงการรวมกลุ่มเพื่อความร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้น มีกฎบัตรหรือกฎหมายที่ใช้ร่วมกัน แต่ถ้าเป็นประชาคมอาเซียนแล้ว ประเทศสมาชิกจะมีกฎบัตรอาเซียนทำหน้าที่เป็นรัฐธรรมนูญ การบริหารปกครองกลุ่มอาเซียนทั้งสิบประเทศซึ่งผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียวกันดังปรากฏตามสโลแกนที่ว่า สิบชาติหนึ่งอาเซียน ซึ่งประกอบด้วยความร่วมมือสามเสาหลักคือ หนึ่ง ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนหรือ ASEAN Political and Security Community หรือ เอ พี เอส ซี ที่จะทำให้ประเทศในภูมิภาคอยู่อย่างสันติสุข โดยการแก้ไขปัญหาในภูมิภาคโดยสันติวิธี และยึดมั่นในหลักความมั่นคงรอบด้าน ส่วนต่อมาคือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ ASEAN Economic Community หรือ เอ อี ซี ทำหน้าที่ส่งเสริมความมั่นคงมั่งคั่งทางเศรษฐกิจร่วมกัน และสามารถแข่งขันกับภูมิภาคอื่นได้ เพื่อลดปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคม และส่วนสุดท้ายประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนหรือ ASEAN Socio Cultural Community หรือ เอ เอส ซี ซี มีจุดมุ่งหมายในการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชน ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรและเสริมสร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของอาเซียน โดยมีแผนปฏิบัติการซึ่งครอบคลุม โดยมีแผนปฏิบัติการซึ่งครอบคลุมความร่วมมือในหลายสาขา เช่น ความร่วมมือด้านการปราบปรามยาเสพติด การพัฒนาชนบท สิ่งแวดล้อมการศึกษา วัฒนธรรม สตรี สาธารณสุข และเยาวชน เป็นต้น เนื่องจากสมาชิกอาเซียนส่วนใหญ่เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจหลักจากการเกษตร สินค้าหลายประเภทแย่งตลาดกันเอง นอกจากนี้ประเทศสมาชิกอาเซียนยังมีความแตกต่างทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูง เช่น สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ ขณะที่พม่า ลาว กัมพูชา และเวียดนาม มีเศรษฐกิจไม่มั่นคง ทำให้มีผลต่อการกำหนดนโยบายการพัฒนาและความร่วมมือ กลุ่มประเทศสมาชิกจึงได้จัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนหรือ อาฟตา เพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างกัน เช่น การลดภาษีศุลกากร การส่งเสริมการลงทุนในภูมิภาค และประสานความร่วมมือทางด้านอุตสาหกรรม การเงินและการธนาคารต่อกัน เป็นต้น นอก นอกจากนี้ สมาชิกอาเซียนยังมีความร่วมมือกันทางด้านสังคม วิชาการและวัฒนธรรม เช่น การประกวดนักเขียนรางวัลซีไรต์ เพื่อให้เป็นที่รู้จักถึงความสามารถด้านสร้างสรรค์ของนักเขียน และส่งเสริมความเข้าใจและสัมพันธภาพอันดีในหมู่นักเขียน และประชาชนทั่วไปในกลุ่มประเทศอาเซียน การแข่งขันกีฬาซีเกมทำให้เชื่อมความสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านให้มีความกระชับสนิทสนมยิ่งขึ้น เพราะการกีฬาเป็นสื่อสัมพันธไมตรีที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง การแลกเปลี่ยนการแสดงนาฏศิลป์และดนตรี เพื่อได้แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องดนตรีและนาฏศิลป์ของสมาชิกในกลุ่มอาเซียน ความร่วมมือทางการศึกษาทำให้มีการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาในกลุ่มอาเซียน รวมทั้งมีข้อตกลงต่างๆ เช่น การอนุญาตให้ใช้ใบขับขี่รถยนต์ที่ออกโดยประเทศสมาชิก การใช้ดาวเทียมสื่อสารร่วมกันด้วย เพื่อให้การดำเนินงานของกลุ่มอาเซียนเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนกับ
ถ้าอย่างนี้พิมพ์จะเปรียบอาเซียนเหมือนโรงเรียน ซึ่งแต่ละคนต่างก็ต้องเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน และใช้สิทธิของตนภายใต้ขอบเขตที่กำหนดไว้ คงไม่แปลกใช่ไหมคะพ่อ
เปรียบเทียบได้ดีมากจ้า
ถ้าอย่างนั้นอาเซียนก็ต้องมีคำขวัญใช่ไหมคะคุณพ่อ เพราะโรงเรียนก็มีคำขวัญ
ใช่แล้วจ้ะ คำขวัญของอาเซียนก็คือ One Vision One Identity One Community ซึ่งมีความหมายว่าหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคมจ้า เอาล่ะ เนี่ยก็ดึกมากแล้ว พิมพ์ไปนอนได้แล้วนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นไปโรงเรียนสาย
ค่ะคุณพ่อ
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะครับ
ฉายเดี่ยว ตอน รู้ถูกรู้ผิด
จงเลือกถูกในช่องที่ถูกและเลือกผิดในช่องที่ผิด
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วครับ ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ ใช่แล้วครับ
ลองดูอีกทีนะคะ
เยี่ยมไปเลยครับ
ถูกต้องค่ะ